เปเป้ถล่มยับทีมแอบเทขายเหรียญแล้วโบยังถือหรือเปล่าเดี๋ยวคลิปนี้โบจะมาวิเคราะห์ให้เพื่อนฟังกันครับสวัสดีครับทุกคนกลับมาจาก Crypto Bobo นะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยโบจะมาพูดถึงเหตุการณ์ที่เปเป้มันถล่มแล้วเราจะมาดูกันนะครับว่าโบจะถือโบจะซื้อเพิ่มหรือว่าโบขายทิ้งไปแล้วนะครับงั้นก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนี้กันเนี่ยอย่าลืมนะฮะว่าคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับเป็นเพียงเนื้อหาเพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับเพราะถ้าเกิดเพื่อนๆตามโบมาก่อนหน้านี้เนี่ยน่าจะเคยเห็นโบพาไปซื้อเหรียญกบนี้แล้วใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อตามในคลิปเนี่ยตอนนี้นะครับราคามันจะร่วงลงมากว่า 50% นะฮะซึ่งในคลิปนั้นเนี่ยโบซื้อไปประมาณ 100,000 บาทนั่นเองนะครับผ่านไปแค่3เดือนนะฮะเหลือไม่ถึง 50,000 บาทนะครับถือว่าร่วงเร็วและร่วงแรงมากๆนะครับแต่ซึ่งส่วนตัวในโบก็ไม่ได้คาดคิดหรอกว่ามันจะมาไม้นี้เป็นกรณีที่โบไม่ได้คิดมาก่อนกับพวกเหรียญมีมที่สามารถไต่เต้าเข้าไปได้ list บน Binance ภายในเดือนเดียวคือโบเองอ่ะคิดว่าไอ้เจ้าของเหรียญอะไรอย่างเงี้ยมันมีการเทขายอ่ะเป็นเรื่องปกตินะฮะแต่ไม่คิดว่ามันจะรีบเทขายขนาดนี้นั่นเองงั้นสำหรับคนที่ไม่ได้ตามข่าวเลยแล้วเข้าไปซื้อหรือคนที่ยังไม่ได้ซื้อเลยแล้วไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันคืออะไรเนี่ยเดี๋ยวโบจะสรุปให้เพื่อนๆฟังคร่าวๆนะครับเหตุการณ์นี้มันเกิดช่วงประมาณปลายเดือน8นะครับซึ่งไอทีมเปเป้เนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ5คนนะฮะอันนี้อ้างอิงจากใน Multisig นะครับ Multisig คืออะไร Multisig เนี่ยมันเป็นเหมือนกับกระเป๋าใบหนึ่งที่เพื่อนๆเนี่ยต้องเซ็นรับรองเกินจำนวนหนึ่งตัวกระเป๋าเนี่ยถึงจะทำธุรกรรมได้นะครับก็คือปกติเราใช้ MetaMask เราเซ็นแค่คนเดียวก็คือจบเราโอนตังได้เลยแต่ Multisig เนี่ยมันต้องเซ็นประมาณ 3-4 คนอยู่ที่เพื่อนๆกำหนดนะฮะจากประมาณ 6-7 คนอะไรประมาณเนี้ยซึ่งในทีมเขาอะที่เขาระบุตรงเนี้ยมีประมาณ8กระเป๋านะครับแล้วก็ไอตอนเซ็นเนี่ยมันมีคนในทีมเนี่ยอยู่ๆก็แอบเซ็นแล้วก็โอนเหรียญเปเป้ในกระเป๋าทีมเนี่ยออกไปเข้า Exchange เทขายเลยซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยมันก็เกิดเป็น FUD ที่รุนแรงมากๆนะครับทำให้เหรียญเปเป้เนี่ยพุ่งลงอย่างรวดเร็วแล้วก็ตอนนั้นในช่วงที่ growth มันกำลังขึ้นเรื่อยๆเลยเปเป้กำลังมียอด holder ขึ้นแบบทีๆมีพวกอินฟลูเอนเซอร์หลายคนออกมาซื้อแล้วก็ถือปั่นเหรียญเนี่ยจริงๆส่วนตัวโบรู้สึกมันก็แอบคิดนิดนึงแล้วนะว่าไอ้อินฟลูเอนเซอร์พวกนี้เริ่มมาซื้อมันอยู่ๆทุกคนจะรวยพร้อมกันเนี่ยเป็นไปได้ยากนะฮะแต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรคิดว่ามันน่าจะมีลงบ้างแต่ไม่ได้คิดว่ามันจะลงด้วยข่าวแบบนี้นะฮะซึ่งเหตุการณ์นั้นเนี่ยทำให้วาฬหลายๆคนที่ซื้อเปเป้ตั้งแต่แรกเนี่ยออกมาเทขายเหรียญทิ้งกันเลยทีเดียวนะฮะเรียกได้ว่า strong holder แต่ละคนเนี่ยก็เทขายกันหมดนะครับแต่เขาก็ฟาดกำไรไปได้เยอะแล้วไงแต่มันก็ยังมีคนสวนอยู่บ้างซึ่งไอ้คนที่สวนเนี่ยเขาก็สวนไปแต่ถ้าเกิดเราดูราคาที่เขาสวนเนี่ยตอนนี้ก็ติดลบนะครับเขาซื้อที่ประมาณ11ตอนนี้ราคามันอยู่ที่7นั่นเองนะครับซึ่งไอ้ราคาที่โบทำคลิปให้เพื่อนๆดูแล้วซื้อเนี่ยมันจะอยู่ที่ราคาประมาณ15นะครับหลังจากนั้นตัวเหรียญมีมตัวนี้ราคามันก็ไหลลงเรื่อยๆนั่นเองนะฮะซึ่งเหรียญมีมปกติมันก็เป็นแบบนี้แหละแต่ส่วนตัวโบรู้สึกว่าเปเป้เนี่ยยังโชคดีที่มันได้ list อยู่บน Binance ไม่งั้นเนี่ยมันน่าจะหายไปจากโลกใบนี้เลยนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดเราลองมาส่องตัว activity ของ Account Pepe เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าตั้งแต่ช่วงต้นเดือนสิงหาคมเนี่ยช่วงเดือน 8 นะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันเริ่มไม่ค่อย active นะฮะถ้าเกิดเราลองไปดูเจ้าชิบะเนี่ยมันก็มี active บ้างไม่ active บ้างนั่นเองนะครับแต่โบเพิ่งมาสังเกตนะฮะว่าชิบะมันก็ active น้อยเหมือนกันถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับไอ้โฟลกี้เนี่ยเหรียญมีมส่วนใหญ่มันจะอัพ Twitter อัพโซเชียลมันทุกวันทุกชั่วโมงอะไรเงี้ยคือเป็นการปั่น engagement ที่แบบรุนแรงมากๆนั่นเองส่วนของเปเป้เนี่ยอันนี้คือสิ่งที่โบไม่ชอบสำหรับตัวเหรียญมีมเนี่ยมันน่าจะมีการ invest อะไรลงไปกับ culture หน่อยหนึ่งนั่นเองนะฮะอันนี้คือในมุมมองส่วนตัวของโบนะครับและสำหรับเพื่อนๆที่คิดว่าเฮ้ยเราช้อนหลุมเปเป้เลยดีไหมเนี่ยส่วนตัวโบบอกไว้ก่อนนะว่าถ้าเกิดมันโดน delist ออกจาก Binance เนี่ยไม่ควรไปยุ่งเลยนะฮะถ้าเกิดมันโดนถอดออกจากกระดาน Binance เนี่ยโบบอกเลยว่ากู่ไม่กลับนะฮะหลายๆตัวเนี่ยโดนถอดอย่างเงี้ยเนี่ยไม่ค่อยรอดนั่นเองนะครับซึ่งส่วนตัวโบก็ลองไปส่องพวกเงื่อนไขการโดน delist ของพวกตัวเหรียญนั่นเองนะฮะมันก็จะเกิดจากการที่ Product มันไม่ active บ้างหรือว่าตัว Protocol มันโดนแฮ็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีม Binance มันก็จะมีการติดต่อไปพูดคุยกับทางตัวโปรเจกต์นั่นเองแล้วก็ทำการช่วยเหลือให้คำปรึกษาหาทางออกให้นั่นเองแล้วก็รอดูว่าทีมมัน react ยังไงทีมมันรับมือปัญหาได้ดีไหมอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับซึ่งส่วนตัวโบมองว่าเปเป้เองเนี่ยถามว่ามีโอกาสโดน delist ไหมโบมองว่ามันก็มีโอกาสอยู่นะฮะเพราะว่าการที่ทีมเนี่ยออกมาเทขายเหรียญเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับแต่ทาง Official Pepe ก็ออกมาชี้แจงนะว่าเอ้ยมันมีการเปลี่ยน multi sig อะไรแล้วเนี่ยซึ่งตอนนี้ณวันนี้ที่โบอัดคลิปโบไม่ได้กลับเข้าไปเช็คจริงๆนะว่าตัวกระเป๋า multi sig มันเนี่ยมีการเปลี่ยน setup ให้มีความปลอดภัยมากขึ้นหรือว่ามีการเอาไอ้คนกลุ่มนั้นออกไปจาก multi sig แล้วหรือยังนะครับเพราะว่าในเนี้ยเขาเคลมว่าเขาทำแล้วแหละแต่จริงๆเราก็ต้องเช็คเองนะซึ่งไอตอนประมาณเดือน 8 ที่โบเคยเช็คโน้นน่ะมันยังไม่ได้เอาออกนะฮะซึ่งถ้าเกิดมันยังไม่ได้เอาออกเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะถูกโอนออกมาขายอีกนั่นเองนะครับมางั้นโบลองมาวิเคราะห์ให้เพื่อนฟังดีกว่าให้เพื่อนๆเข้าใจถึงไอ้กลไกของ meme coin นะฮะไอ้ meme coin เนี่ยจริงๆแล้วเรื่องของเปเป้เนี่ยมันมีเรื่องที่น่าสนใจอยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่าก่อนที่มันจะโดน list พวก exchange ใหญ่ๆเนี่ยมันจะชอบโดน FUD ก่อนนะฮะนี่คือเฉพาะเปเป้เพราะตอนนั้นโบตามแต่เปเป้นะฮะซึ่งหนึ่งในบุคคลที่ FUD ได้กวนมากๆก็คือคุณพอลลี่คนนี้นะฮะคนนี้คือปั่นเหรียญเปเป้ทำนู่นทำนี่วุ่นวายมากเลยจนกระทั่งตอนที่เปเป้ถล่มเนี่ยเขาก็ออกมาแฉข้อมูลเยอะแยะมากมาย FUD แบบกระจุยกระจายแล้วก็สร้างเหรียญเองสุดท้ายเขาก็คือคนสร้าง shitcoin คนหนึ่งที่เราไม่สามารถให้คุณค่าคำพูดเขาได้ขนาดนั้นเพราะว่าบางครั้งมันก็แค่ปั่นๆกวนๆถ้าเกิดเพื่อนๆอ่านแล้วเราไม่ลองวิเคราะห์เลยเนี่ยเราอาจจะไหลไปตามเขานั่นเองนะฮะซึ่งมุมมองส่วนตัวของโบเนี่ยโบมองว่าเอ้ยมันออกมา FUD อีกแล้วแล้วถ้าเกิดว่าตัวเหรียญเปเป้ไม่ถูก delist ออกจาก Binance เนี่ยโบเองก็คงจะทยอยซื้อเก็บเรื่อยๆนั่นเองนะครับแล้วไอ้กลไกการทำกำไร ของตัวทีมโปรเจกต์สำหรับพวกเหรียญ shitcoin meme coin พวกเนี้ยเขาทำยังไงมันก็จะมีอยู่ 2 วิธีนั่นเองนะครับวิธีแรกเลยเนี่ยไอ้พวกทีมของเขาเนี่ยจะเข้าไปซื้อเหรียญตั้งแต่ต้นน้ำเลยเหมือนกับสมมติว่าโบทำเหรียญออกมาใช่ไหมโบก็เปิดขายแต่อนุญาตให้ทุกกระเป๋าเนี่ยซื้อได้แค่คนละประมาณ 2,000 บาทอะไรอย่างเงี้ยโบก็ทำกระเป๋าตัวเองขึ้นมาประมาณ 10-20 ใบเลยเข้าไปซื้อให้หมดไอตอนซื้อเนี่ยเงินมันก็เป็นเงินโบอยู่แล้วไงไอ้ liquidity pool เนี่ยโบก็สามารถถอดได้ถูกต้องใช่ไหมฮะแปลว่าถ้าเกิดอยู่ดีๆโปรเจกต์มันไม่ปังเนี่ยมันก็ถอดออกมาก็เงินตัวเองดีแถมได้เงินคนอื่นด้วยอันนี้มันไม่ดีนะฮะเพื่อนๆอย่าไปทำตามนะครับแต่อยากจะให้เพื่อนๆเข้าใจว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาราคาเหรียญมันขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยไอเทคนิคการทำกำไรของพวกวงในหรือว่าทีมเนี่ยก็คือเขาจะทยอยขายเหรียญออกมาจากกระเป๋าพวกนั้นนั่นเองนะครับทำให้เหมือนกับว่ามันเป็นแค่คนคนหนึ่งที่แบบเล่นพวกเหรียญ shitcoin ต้นสายขายนะฮะอันนี้คือเทคนิคที่เขาทำกันมานานแล้วแต่ว่าคนเพิ่งจะมารู้ไตกันเมื่อปีนี้เองนะฮะก็ถือว่าดีแล้วแหละทุกคนก็เริ่มจะทันเกมกันมากขึ้นนั่นเองนะครับอีกวิธีนึงเนี่ยก็คือทีมไม่ปกปิดอะไรเลยนะฮะมีกระเป๋าส่วนตัวให้เพื่อนๆเห็นแล้วก็เทขายลงไปเลยซึ่งมันตลกมากๆไอ้วิธีนี้เป็นวิธีที่ noob มากๆนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยทำกันแล้วเพราะว่าเมื่อทีมเทขายเมื่อไหร่เนี่ยก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นมันโดน FUD ยับเลยนะฮะแต่ว่าทุกวันเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นวิธีอันแรกที่โบบอกเพื่อนๆนะฮะมันอยู่ที่ประสบการณ์ของทีมที่ทำพวกเหรียญพวกนี้ด้วยว่ามีความรู้มีความชำนาญขนาดไหนนั่นเองนะครับงั้นเดี๋ยวโบสรุปเลยแล้วกันนะฮะส่วนตัวโบมองว่าการที่ทีมเทขายเหรียญนั้นมันไม่ได้เหนือความคาดหมายในเชิงของการทำกำไรแต่มันเหนือความคาดหมายเพราะว่ามันดันมาเททั้งที่เหรียญมันได้ list อยู่บน Binance แล้วนั่นเองสิ่งที่โบคาดคิดไว้ก็คือตัวเหรียญมันอยู่บน Binance ในช่วง bull run ก็คือแอบทยอยเทขายออกมาให้มันไม่กระทบกระดานอะไรเงี้ยอันนั้นคือสิ่งที่โบคิดไว้แล้วโบก็ไม่ได้คาดหวังให้ทีมเขากอดเหรียญไว้แล้วก็ไม่เทนั่นเองนะครับเพราะยิ่งเขาเทเนี่ยตัวเหรียญมันก็ยิ่งถูกกระจายออกไปนั่นเองนะครับซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวเหรียญมันไม่ถูก delist ออกจาก Binance โบจะไม่ขายนะครับไม่โบถึงไม่ขายนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีคอนเทนต์ทำให้เพื่อนๆนั่นเองนะครับ <laughs> ล้อเล่นนะฮะเพราะส่วนตัวเนี่ยโบเชื่อในเรื่องของพวกเหรียญมีมที่มันมีตัวเลขเยอะๆติงต้องอย่างนี้แล้วก็เป็นมีมที่ไม่ใช่หมาที่โบเองเนี่ยมองหามาสักพักแล้วแล้วก็ในที่สุดก็เจอตัวนี้นั่นเองนะครับก็ขอลองกอดมันไว้แล้วกันซึ่งไอ้จำนวนเงินที่ลงไปในคลิปเนี่ยมันก็เป็นเงินที่ตั้งใจเอามาทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆทางบ้านรับชมกันอยู่แล้วว่าถ้าเกิดคุณอยากดอยเนี่ยก็มีคนดอยเป็นเพื่อนคุณเหมือนกันนั่นเองนะครับแต่ขอย้ำไว้อีกนะฮะถ้าเกิดว่าเหรียญมันโดน delist ออกจาก Binance เนี่ยโดนถอดออกจากกระดานเนี่ยโบไม่แนะนำให้เพื่อนๆแบบไม่เตรียม cut loss นะฮะยังไงก็ต้อง cut นั่นเองนะครับแล้วอยากรู้ว่าโบจะซื้อเพิ่มอีกไหมโบบอกเลยว่าโบก็คงจะซื้อฮะถ้าเกิดราคามันดีนะฮะซึ่งจริงๆเนี่ยโบตั้งไว้ราคาหนึ่งตอนแรกนะครับที่ตอนนั้นราคามันอยู่ที่ประมาณ15เนี่ยโบตั้งไว้เล่นๆด้วยที่ราคาประมาณไอ้69นะฮะเพราะมันเป็นเลขมีมแล้วก็42ซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็ลงไปถึง69จริงๆตอนนี้ราคาเนี่ยมันอยู่ที่ 70เพื่อนๆเห็นใช่ไหมอันนี้คือเป้าราคาที่โบตั้งไว้เล่นๆนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดเราดูตามเทคนิคเนี่ยมันก็แล้วแต่เพื่อนๆคิดนะฮะบางคนก็บอกว่ามันเป็น Uptober แล้วเดี๋ยวก็จะแบบ sideway ขึ้นไปแล้วนะฮะแต่ส่วนตัวเนี่ยจากประสบการณ์ของโบนะฮะอันนี้คือมุมมองส่วนตัวของโบนะครับถึง Bitcoin มันจะไม่ทำ new low เนี่ยแต่ว่า Altcoin เนี่ยมันโดน dominance กดได้แล้วมันก็ถล่มตามตลาดคริปโตได้อีกนะฮะแปลว่ามันยังมี downside ให้ลงไปอีกอันนี้ก็เป็นเป้าที่น่าสนใจสำหรับโบนะฮะถึงแม้ว่ามันจะดูต่ำไปก็จริงอะโบดึงมาแบบ make sense แล้วกันอยู่ที่ประมาณก็ลงไปจากนี้อีกสักประมาณครึ่งหนึ่งอะเพื่อนๆไหวปะล่ะ <laughs> โบถือไหวหรือเปล่าจาก 100,000 เหลือ 20,000 กว่าโบคิดว่าโบก็คงถือแล้วตอนนั้นโบก็อาจจะซื้อเพิ่มเข้าไปเพื่อเฉลี่ยทุนนั่นเองนะครับโอเคแต่ว่าทุกๆอย่างเนี่ยโบก็ทำด้วยเหตุผลแล้วโบก็วิเคราะห์แล้วก็รับความเสี่ยงได้แล้วนะฮะเพื่อนๆล่ะรู้สึกยังไงบ้างกับการที่มันถล่มเซ็งหรือเปล่าที่ตัวทีมมันขายเหรียญออกมาตอนนี้โบบอกเลยว่าโบเองก็เซ็งนะแต่ทำไงได้มันตลาดหมีเขาก็คงอยากจะเอาไปทำอะไรสักอย่างนั่นเองนะครับแต่วันหนึ่งถ้าเกิดราคาเหรียญมันขึ้นเนี่ยอยากจะให้ทีมมันออกมาเสียดายมากเลยจะสมหน้าให้ตายเลยนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้โบขอลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ